Go with the brothers, boo, you know how we do.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ใกล้ๆบ้านนะ อยู่ในอยู่ตรงเขาใกล้ๆบ้านเราก็มาเดินอีกแล้ว
ใช่
พามาเดินขยันเดินจริงๆเลยเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วไม่เข็ดนะ
ออกกำลังกาย ลดความอ้วน
อู้
แถมยัง healthy ด้วย ไม่เสียตังค์อีกต่างหาก
อันนี้ ไม่เสียตังค์วันนี้แดดออกแต่ก็ประมาณสิบองศานะคะทุกคนก็จะหนาวๆนิดหน่อย วันนี้เราก็อยู่บนเขาที่เขาอะไรไม่รู้เดี๋ยวให้ให้ดูนะเขานี้เลย
เราอยู่บนยอดเขาไง ดูเห็นวิวไหม
และแดดก็ออก
เราจะมา hiking กัน
hiking วันนี้ก็จะมาเดินขึ้นเขามันก็จะแบบ advance หน่อยนะคะ เพราะว่าเขาอาทิตย์ที่แล้วไปเดินมันก็เดินแบบ
อืม
มันมันไม่ค่อยเดินขึ้นเนินอะ่ะ มันก็แบบเดินสะดวกแต่ว่าเดินไกล ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นเขาแล้วก็ต้องสู้ต่อไป เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่า ทางขึ้นเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยแล้ว
ดู จาก car park
ขึ้นขึ้นขึ้นหมอเนี่ย
ใช่ คือแบบเดินมาไม่ไกลแต่ก็เหนื่อยแล้วเพราะ
เหนื่อยแล้ว
ขึ้นเนิน We're going up a hill, isn't it?
เดี๋ยวเราหันกล้องมาทางนี้สิ
So it's a little bit tiring. นี่ก็คือเดนบิดนะคะ มองไม่เห็นไหม มองไม่น่าเห็นอยู่ อยู่ตรงหมู่บ้านตรงนู้นที่เราอยู่กันนะคะ เขานี้ก็อยู่ไม่ไกลนะ
ดูวิวเอาเถอะเนี่ยเขาอยู่กันเป็นหย่อมๆอย่างนี้แหละ
นี่แหละค่ะ North Wales ก็ไม่ใช่เมืองใหญ่เนาะ เราก็แบบอยู่แบบเหมือนกับอยู่บ้านนอกเลยนะ
กว้างกว่านี้อีก อันนี้เราอยู่แค่ little town
ใช่ มันมันมีแบบหลาย หลายอำเภอวะ
เออเขาเรียกว่าอำเภอหมู่บ้าน
น่าจะเป็นอำเภอ
ตำบลเหรอ
ตำบลหมู่บ้าน
อำเภอ
จัก จักก็เดินถึงไหนแล้วนี่ Mom, run!
No.
Do it for the vlog. Do it for the vlog. <laughs> Oh my god, very fast. <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว Go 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 ไปไกลเลย
Didn't do that stretches today, did we?
No. Let's go. This is a steep hill now.
No.
โอ้
It's not that, it's quite short. Let's go, Mom. Go, go, go.
โอ้
This is like a one of them obstacle challenge, yeah?
มันต้องถ่ายอย่างนี้ดิ
อ่ะ
โอ้
มันก็เห็นตูดไหม
เอาเอาตีน
โอ้ แล้วเดินขึ้นเดินขึ้น ถึงยัง โอ้ยเหนื่อยจริงๆนะดูดูทางสิทุกคน
ตีน โอ้
โอ้อาจจะขึ้นมาข้างบนก่อน Come on แล้วทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้
Do it on your toes, Dave. Dave, do it on your toes.
โอ้เหนื่อย ดูวิวสิ
Dave,
Yeah.
better on your toes. There you go.
Let's go, let's go. โอ้ลื่นๆหน่อย
โอ้ย
เหนื่อย
Jesus
จริงๆ จริงๆ
แล้วปนั้นนายบอกว่าไอจะพาอยู่ไปอะไรนะภูลังกาวะบึงกาฬ
Snowden อ๋อ ขึ้นมาครึ่งทางต้องหยุดเพราะเหนื่อยจริงๆมันสูงจริงนะ
โอ้ย
อ้าว I got spike.
You know what the spikes are there for? To stop you from stopping having a rest.
บัวลองถ่ายทางหน้าอยู่ทำไม
โอ้อะเดินขึ้น โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย ขาเป็นยาลี่แล้ว
Oh no!
โห ต้องนั่งละ เกือบแล้ว
Get it like this.
โอ้ยนั่งละ
Two hours, yeah?
ไม่ไหวเลย
It's okay.
ฮ่า
Wow. <laughs>
ฟิว
That's good, isn't it?
ให้ดูวิว
Oh, that's Moel Famau. You see Moel Famau from here?
อ๋อ
Look, because I see this view from behind my house เนี่ย
Yeah.
Where my house
Over there.
เกือบแล้วค่ะเกือบแล้ว แค่ตรงนั้นเอง จะทำได้ไหม
ขนาด passing you ยัง take long
<laughs> แค่เดินผ่านนี่ก็ต้องใช้เวลา <laughs> โอ้โห แต่ละคนก็ไม่ได้เอาน้ำมา None of us brought a drink brought, uh, brought a drink with us. โอ้เห็นไหมนั่งตรงนี้ขึ้นไปก็ไปนั่งตรงนู้น
แค่ประมาณสิบห้าก้าวยังเหนื่อยอะเอา
สิบห้า
เออ
สิบห้าก้าวก็เหนื่อยได้
โอ้
สูงนะ มาอยู่นี่แหละ พอละเดินกลับดีกว่า ทางขึ้น เป็นหิน ไหวไหม
จะมาวิวสวยละ
มันขึ้นมาเวียสวยแล้ว <laughs> เสียงหายหมดเลย อันนี้ก็ต้องข้าม Mom, you have to go through that hole here. เอ้ยเขาให้เขาให้มุดเข้าไปในใต้นี้ ไม่ใช่ข้าม โอ้ตายละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนภูเขาแล้ว นี่ เขาต้องเดินข้ามเดินกลับ นิ่มเลยทางเดิน
คนที่แล้ว
ชิลชิล มาเหยียบขี่เด้อ
ชิดชิด Shame we only one thing we just forgot.
อืมก็บอกว่าจะเอาอะไรไปไหม ไม่ไกล เดินไม่ไกล
I นึกว่ามัน make on easy.
เอามากระป๋องหนึ่ง มันขึ้นเขา
You have a drink?
นู่น
I have one though, you have it. It's okay.
ดู แต่วิวสวยนะทุกคน Have a look.
Realise how beautiful it is up here.
I only want look and I just want to come up here, but I don't know how.
สวยมาก
Until until that car came.
Mm.
And she said, "Oh, look at the view." I said, "No, wonder where I can walk up there."
สวยสวย
The view up there, babe.
ภูเขา
Amazing, yeah.
ตอนนี้เราก็ไม่พ้นนะคะ ต้องเดินขึ้นเขาอีกแล้ว
เราจะไปถึง top of the mountain เลยไง
โอ้ย ท็อปไม่พอค่ะ ต้องขึ้นไปอีก
ที่ดูลูกนั้นน่ะลูกนู้นลูกนู้นลูกนู้น
ลูกไหน
ลูกนี้ลูกนั้นลูกนู้น
ลูกนี้ลูกนั้นลูกนู้น
เราอยู่ลูกนี้
เราอยู่ลูกนี้แล้วลูกนั้น จะไปลูกไหน เดินขึ้นอีกแล้วค่ะทุกคน
ตกเที่ยงรู้แล้ว
Breathe in the fresh air. สูดเข้าไป
เราจะไปซีลิเวอร์พูลกัน
เอาเราจะไปซีลิเวอร์พูลเหรอ มันจะเห็นเหรอ มันจะเห็นเนี่ย
โอ้ขนาดขนาดนู่นสโนโดเนียเรายังเห็นเลย
ไหน Snowdonia
Look, you see the sea from here, you see the boat from there.
Oh yeah จริงๆด้วย เห็นทะเล right over there, the sea out of focus.
โอ้โหเห็นหมดเลยเนี่ย mountain รอบไปหมด
เห็นหมดเลย เดี๋ยว พูดใหม่นะ อะไรนะ มองไปเห็น
ไอ้นึกว่ามันเป็นอะไรเหลืองๆอ่ะ
กองนู้น อ่า
พี่เซบอกว่าดอกกุหลาบสีเหลืองว่าเอา bury somebody there.
<laughs> ไป เดิน วิ่งแล้วต้องวิ่งขึ้น ใช้พลัง go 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 วิ่งขึ้นวิ่งวิ่งเออวิ่ง นี่ we made it.
Wow, look at that.
ลิเวอร์พูล
Yeah.
โอ้โห ดูวิวรอบๆนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่จุดที่สูงที่สุดแล้ว
จุดที่ high up มาลูกถ่ายเป็นรอบตัวเลยเนี่ย
This is a burial mound. A Bronze Age burial mound.
โอเค
Reconstructed in two thousand ten.
โห สุดท้ายก็ขึ้นมาแล้ว
That quarry over there, look. You see the quarry?
Yes.
Yeah.
And then Liverpool over there, and then that the sea, you can see windmill นั่นน่ะมา
ใช่
Yeah.
ทะเลลิเวอร์พูลก็อยู่ฝั่งนู้น
Yeah.
Wow.
That's good, isn't it? Eh?
มาแบบ we need a picnic.
ฮ่า
What would you nip to co-op to get you a sandwich, eh?
<laughs>
Yeah.
Eh?
No seven Eleven here.
No. ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว He's gone.
Can you see?
See what? งง
Snake? <laughs> See that's here.
<laughs> อะไร อะไร อ่ะ
What, what you see?
วิ่งไป วิ่งไปเร็ว เร็วเร็ววิ่ง อะไรอ่ะ
What?
โอ้ไปแล้ว What? งงไหม
งงเหมือนกันว่า
ฮะ
โอ้โอ้รอให้วิ่ง
นู่นไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
วิ่งได้
It's gone. Run Forrest.
ลุกลุก
ใช่ ทางเดินลงนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เดินไป
แอบแอบ
ว่ามันจะอยู่ไกล car park
What is it?
Oh.
Oh, my love.
Oh. Go, go, go.
I didn't see it.
Yeah.
Why don't he come here, or he just have to go follow the wind one it? Only little thing coming up up there.
ใช่ มองแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย มีคน parachute อะไรแบบ เนี้ยไม่รู้ดิ
You're thinking, what the hell has he seen?
Yeah.
ว่า
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ พามาเดินภูเขาหลังบ้านที่เรามองเห็นมาตั้งสิบสิบกว่าปีสิบสองสิบสามปี แต่ไม่เคยขึ้น คราวนี้ก็ <laughs> ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งหยุดบ้างนั่งบ้างอะไรบ้าง
ใช่ แต่ว่าสวยใช่ไหมล่ะ
สวย
สวยจริง
กลับมาเดินอีกแน่นอน with lunch picnic
ๆ ใช่ เพราะว่ายูคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ไกลไม่ได้ยากอะไร ถึงไม่ได้เอาน้ำมาไม่ได้เอาอะไรมาเลยคราวหน้า
เออแต่มันก็นี่ไงเราเดินกลับแล้วนี่
ใช่ เพราะเราเดินครึ่งเหมือนกับ มันเราไม่ได้ไม่ได้เดิน full walk อะ
เออ เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วค่อยกลับเข้าไปดูในช่องเพจเทสนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกินกันวันนี้
โอเคเราจะทำอะไรกิน
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยโอเคถ้าใครอยากรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรกินก็เข้าไปดูในช่อง
ไปติดตามนะคะ
PettTate Channel Channel นะคะ ลิงก์ก็จะอยู่ในใต้ description below ค่ะทุกคน Thank you for watching this video นะคะ
โอ เค
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็
แชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
subscribe ด้วยนะคะ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเพื่อ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ใช่
เวลาเราอัปโหลดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ Thank you everyone for watching. See you in the next video. Bye.
Bye. Quicker as well because of being behind. So it's not it's not a long walk. It's just